กราบสวัสดีกันด้วยครับผมอยู่ผมกันอีกแล้วฮะโนหนึ่งนะครับผมก็มาตีกันชิวๆแล้วกันวันนี้นะแบบชิวๆเลยแบบ เปิดน้ำราดหัวอะไรพวกนี้เลยแบบชิวๆไปเลย วันนี้แบบตั้งงบแบบสัก200อ่ะเอาให้มันขึ้น200แล้วก็ไปกินชานมไข่มุกวาสันนี่นะ <laughs> ไปเปิดชานมไข่มุกสักหนึ่งแก้วข้าวสักหนึ่งจานอะไรพวกนี้เอาให้มันอิ่มๆกันไปวันนี้มา บอกเลยว่าชิว 2.5 ครับแต่ถ้าหมดเนี่ย ก็กลับไปกินมาม่าเหมือนเดิมนะครับผมกับน้ำเปล่าหนึ่งขวดอันแน่ <laughs> หนุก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  เล่นก็ต้องมีความสุขดิ เล่นแบบซีเรียส มาดิ 2.5 คือมันแบบ ได้อยู่ ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะหาเอ้ย เฮ้ย โถกูดุ้งเลยถ้ามานะพี่บอกเลยน้อง พี่เข้มเลยดึงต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 ึงเลยพี่ดึงตึงเลย สวยๆมาก ชะนีไหมชะนีสักตัว หัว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  นั่นแน่ นั่นแน่ คอมโบคอมโบเดิม ไม่มา ขอตัวใหญ่เถอะนะขอตัวหนึ่งนะ ขอตัวหนึ่ง เอาขอตัวหนึ่งไม่มาว่ะอ้อนวอนก็ไม่มาวันนี้มันใจจืดใจดำ โอ้ยเอาขามือกูเลยโอ้มาว่ะมาว่ะมาแล้วมาแล้วไอ้น้องมาแล้วพี่มาแล้ว เฮ้ย โทษดีโทษดีเอาโหยโหยมาแล้วน้องน้อง ใครกินอะไรพี่เลี้ยงเองรอบนี้พี่เลี้ยงเอง พี่เลี้ยงเองมา บอกแล้วมันชิวมันชิว เห็นมันชิว เฉย200กู ยิง100เดียวแม่งออกได้แล้วพอแบบ หาตังค์อะ หาตังค์หาตังค์ ทำงานทำงานหาตังค์หาตังค์ <laughs> โอ้ กุหลาด น้องหลาดพี่ไหมน้องหลาดพี่ไหม มาม่ารอกูอยู่ครับจังหวะนี้ฮะมาม่ารอกูอยู่ฮะ เตรียมตัวเข้าครัวต้มมาม่าฮะจังหวะนี้ฮะ เอา ไง วันนี้จะได้แดกมาม่าไหมครับเอาดิ เอาดิเอาดิ มาม่าไม่มีอยู่จริงว่ะ เก็บเข้าตู้ไปมาม่าไม่กินแล้ว ไม่หิวอ่ะไม่หิวไม่หิวแล้วว่ะมาม่าไม่หิวอ่ะ ไอ้น้องใครหิวมาม่าวะ โอ้พี่ไม่ค่อยหิวแล้วว่ะอิ่มว่ะ เอาช่วงนี้อิ่มว่ะ เอาเฉย เอาชิบหายแล้วโอเค เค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 น้องโอ้ ยังมาอีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกก็มา พร้อมรับ เราจบแล้วนะเราจบแล้วนะ600นะจบที่600นะครับ ใครบอกกินมาม่าวะ โอ้โหไม่จริงไม่จริงวันนี้ จัดเต็มฮะวันนี้เจอกันฮะชานมไข่มุกก่อนเลยแก้วหนึ่งฮะ โอ้โหตรงนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเพื่อผมไม่มีอะไรกินนะครับผมบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.